นี่ละ เบิดเราไปแล้ว
มานะครับพี่น้องว่าได้ไหม
เอาลืมไปแล้ว
งานเลี้ยงโรงงานพี่น้องครับ ปาร์ตี้เล็กๆแต่ว่ามีความสุขครับ
เพราะคิดถึง
มีกุ้งมีเนื้อ
จึงมาตาม อารมณ์ ผสมกับความคิดถึง
แมลงวันนี้มันเยอะดีจริงๆว่าทำไงกับแมลงวันดีอะ
กินได้เลย
ได้กับใคร ได้กันสองคน
เพราะเศร้าใจเหงา อ้างว้างชีวิตดังล่องลอย จะมีใครคอย มีใครใจไหม สงสารตัวเองเสมอ
สร้างคอนเทนต์ลูกสร้างคอนเทนต์
จึงมาตาม อารมณ์ ผสม
แซ่บๆครับแซ่บๆ
คิดถึงกัน อย่ารำคาญกันเลย
น้ำลายแตกเลย
นะเธอเธอ
ปาร์ตี้เล็กนะครับ อบอุ่น เป็นกันเองครับ อาหารก็เยอะแยะ หมูกระทะครับ
ยังไว้เนี่ยเดี๋ยวไปเอาลูกชิ้นนะ
รักไม่รัก ที่หลงไม่หลง
ซ่อนใน อารมณ์ในซอก ในจิตในพัน